ครับ อันนี้จะเป็นหัวข้อสุดท้ายนะครับสำหรับการเรียนในเรื่องของบัฟเฟอร์ก็คือการหาค่า pH ของสารละลายบัฟเฟอร์ เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าค่า pH เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนหรือ H3O บวก หรือว่าโปรตอน H บวกก็ได้มันตัวเดียวกันนะครับ กับความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน ทั้งสองตัวนี้จะมีผลต่อการหาค่า pH ของสารละลายนะครับ คราวนี้เนี่ยก่อนจะขึ้นเรื่องของการคำนวณ ครูขออธิบายตรงนี้นิดนึงก่อนฮะ อย่างเช่นของข้อ1นะครับ ข้อ 1 เราผสมระหว่างไฮโดรฟลูออริก กับโพแทสเซียมฟลูออไรด์ ในบีเกอร์ของเราเนี่ย ในบีเกอร์ของเราจะมีไฮโดรฟลูออริก จะมีโพแทสเซียมฟลูออไรด์ ซึ่งไฮโดรฟลูออริกนะครับ มันเป็นกรดอ่อน สามารถแตกตัว ได้น้อยมาก แต่ก็ยังแตกตัวได้นะครับ แตกตัวได้ F ลบ บวกกับ H3O บวก เห็นไหมครับ แสดงว่า มีความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเกิดขึ้นจากการแตกตัวของกรดอ่อนตัวนี้ แต่ไม่ได้มีแค่กรดอ่อนครับตัวนี้ มันยังมี เกลือ โดยเกลือตัวนี้พอละลายน้ำแล้วนะครับ ก็จะได้ เกลือตัวนี้ละลายน้ำแล้วจะได้ K บวก บวกกับ F ลบ เกลือตัวนี้ละลายน้ำได้ 100% นะครับ เกลือของหมู่ 1 จะได้เป็นโพแทสเซียมไอออนกับฟลูออไรด์ไอออน ใครจำเรื่องของการไฮโดรลิซิสเกลือได้อีกบ้างฮะฟลูออไรด์ไอออนเนี่ยยังสามารถที่จะทำปฏิกิริยากับน้ำ จำได้ไหมครับฟลูออไรด์ไอออนให้ H บวกไม่ได้ แต่รับ H บวกจากน้ำได้กลายเป็น HF ตัวน้ำจะกลายเป็น OH ลบ มันเกิดความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนจากการไฮโดรลิซิสเกลือฮะอ้าว คราวนี้เราจะหา pH จากไหนล่ะ ในเมื่อมันเกิดทั้ง ไฮโดรเนียมไอออน เกิดทั้ง ไฮดรอกไซด์ไอออน จริงๆแล้ว 2 ตัวนี้มันมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอยู่ฮะ มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอยู่ ครูขอพิสูจน์แป๊บหนึ่งฮะ ครูสมมุติให้นี้เป็นสมการที่ 1 นี้เป็นสมการที่ 2 หากครูนำสมการที่ 1 บวกกับสมการที่2นะครับ ตรงข้ามกันเหมือนกันตัดกัน ตรงข้ามกันเหมือนกันตัดกัน จะได้ว่า 2H2O กลายไปเป็น H3O บวก บวกกับ OH ลบ มันคือความสัมพันธ์ของการแตกตัวของน้ำนั่นเองนะฮะ คุณลองมาหาค่า K ฮะ อันนี้นักเรียนยังไม่ต้องจดอะไรก่อนนะครับ ของน้ำเนี่ยเราไม่คิดอยู่แล้วเพราะเป็นลิควิดใช่ไหมครับ ในส่วนของไฮโดรเจนไอออนเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยจะมี0นะครับไฮดรอกไซด์ไอออนก็จะมี0เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ไม่รู้ก็เป็น x เป็น x สุดท้ายก็จะเป็น x นะครับ เพิ่มขึ้นมา x ซึ่งค่า Kw ของน้ำก็จะเท่ากับ x คูณ x ก็คือความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนคูณกับความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนนั่นเองณจุดสมดุลถูกไหมครับ Kw ก็คือ 10กำลังลบ 14 เท่ากับความเข้มข้นของณจุดสมดุลของไฮโดรเจนไอออนคูณกับความเข้มข้นณจุดสมดุลของไฮดรอกไซด์ไอออน แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าการแตกตัวได้ไฮดรอกไซด์ไอออนกับไฮโดรเจนไอออนเนี่ยมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอยู่ หากเราหาความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนได้มาก ถ้ามาหาความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนก็จะได้น้อย ได้ความเข้มข้นน้อย หากหาความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนได้น้อยๆ ก็จะหาความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนได้มากนะมันจะสลับกันอยู่แบบนี้ ดังนั้นในการหาค่า pH ครับ เราสามารถหาได้จาก 2 สมการครับ 1 คือหาจากสมการการแตกตัวของกรดอ่อนก็ได้ แล้วเอาค่าความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนไปหาค่า pH หรือหาจากการไฮโดรลิซิสเกลือก็ได้ แล้วเอาค่าความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนไปหาค่าไปเป็น pOH แล้วก็แปลงเป็น pH นะครับ แต่สำหรับการหา pH ของสารละลายบัฟเฟอร์เนี่ยเพื่อให้ง่ายที่สุดนะครับ เราจะหาจากการแตกตัวของกรดอ่อนหรือเบสอ่อน มันจะง่ายต่อการคำนวณมากที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าจะหาจากอันใดอันหนึ่ง จะได้ค่า pH เท่ากันอยู่ดีครับ เราลองมาคำนวณในเรื่องของการหาค่า pH ของสารละลายบัฟเฟอร์กันดูครับจากข้อที่1นะครับ เราผสมระหว่างไฮโดรฟลูออริกกับโพแทสเซียมฟลูออไรด์มีค่า pH เท่าไหร่ นี่ถ้าเป็นกรดเราก็จะหาความเข้มข้นของ H3O บวกจากกรดการแตกตัวของกรดนี้นะครับ มันจะง่ายที่สุด ซึ่งไฮโดรฟลูออริกนะครับ เมื่อแตกตัว จะแตกตัวได้น้อยมาก ดังนั้นจะเข้าสู่ภาวะสมดุลได้นะครับ แตกตัวได้ฟลูออไรด์ไอออน กับ H3O บวก คราวนี้เนี่ย เราจะหาว่าความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนที่เกิดขึ้นณภาวะสมดุลนี้เนี่ย มีความเข้มข้นเท่าไหร่ นะครับ ก็ใช้เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุล เริ่มต้นเรามี ไฮโดรฟลูออริกเท่าไหร่ นะครับ มันอยู่ในสารละลายเดียวกันปริมาตรเดียวกัน ก็เอาความเข้มข้นมาคิดได้เลย ก็คือ 0.1 โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรโมลาร์ น้ำ เราไม่คิดอยู่แล้วในสภาวะสมดุล ฟลูออไรด์ออนมีหรือยัง นักเรียนฮะ เราไม่ได้มีแค่กรดไฮโดรฟลูออริกอย่างเดียว แต่เรามีโพแทสเซียมฟลูออไรด์อยู่ด้วย โพแทสเซียมฟลูออไรด์เนี่ย เป็นเกลือเมื่อละลายน้ำแล้วจะได้โพแทสเซียมไอออน กับฟลูออไรด์ไอออน เกลือพวกนี้ละลายน้ำ 100% ในเมื่อมี 0.2 โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ก็จะให้ โพแทสเซียมไอออนก็ 0.2 โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร และฟลูออไรด์ไอออนก็ 0.2 โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ดังนั้นไอออนตัวนี้ มันมาจากไอออนจากเกลือด้วยครับ เริ่มต้นมันมีอยู่แล้วก็คือ 0.2 โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรหรือโมลาร์ ไฮโดรเนียมไอออนยังไม่เกิด เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ครับ เปลี่ยนแปลงไม่ทราบก็ x ตัวนี้เพิ่มขึ้นก็บวก x บวก x ณสมดุลเหลือเท่าไหร่ก็ 0.1 ลบ x อันนี้ก็ 0.2 บวก x นี้ก็ x x คราวนี้ หาค่า k ฮะ ค่า k ตัวนี้ นี่ลองดูฮะตัวนี้คือการแตกตัวของกรดเห็นไหมครับได้ 3O บวกดังนั้นค่า k ที่เอามาคิดก็คือค่า Ka ของ HF ซึ่งเขาบอกมาอยู่แล้วฮะ โดยค่า K นี้เท่ากับความเข้มข้นของฟลูออไรด์ไอออน คูณกับความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน หารด้วยความเข้มข้นของ ไฮโดรฟลูออริกณจุดสมดุล ซึ่งค่า Ka เท่ากับ 6.8 คูณ 10 กำลังลบ 4 คูณกับ 0.2 บวก x คูณกับ x หารด้วยความเข้มข้นของไฮโดรฟลูออริกก็คือ 0.1 ลบ x ตัวบวก x ลบ x เนี่ย จะตัดกันได้ หรือไม่ ก็ต้องไปดูว่า c ส่วน k มากกว่า 10 กำลัง 3 หรือเปล่า ถ้า c ส่วน k มากกว่า 10 กำลัง 3 แสดงว่า x นี้ มีการเปลี่ยนแปลงน้อยมากๆถ้าน้อยมากไม่ว่าจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อย หรือลดลงนิดหน่อยก็ถือว่าไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งข้อนี้เราสามารถที่จะตัดบวก x ลบ x ทิ้งได้ครับ ก็จะเหลือ 6.8 คูณ 10 กำลังลบ 4 เท่ากับ 0.2x หารด้วย 0.1 0.2 หาร 0.1 ก้อนนี้จะได้ 2 นะครับ จะกลายเป็น 2x 2 คูณอยู่ก็ย้ายไปหาร ก็จะได้เป็น 3.4 คูณ 10 กำลังลบ 4 เท่ากับ x แสดงว่า x นี้ก็คือความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน แสดงว่าความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเท่ากับ 3.4 คูณ 10 กำลังลบ 4 โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรหรือโมลาร์ จากความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนหาค่า pH ได้ไหมครับ หลักการเดิมเลย pH โดยที่ P ก็คือลบ log ความเข้มข้นของ H บวกหรือ H3O บวก เท่ากับลบ log ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนก็คือ 3.4 คูณ 10 กำลังลบ 4 ขอลบไปข้างนอกนะครับ log ของผลคูณก็คือ log บวก log นะครับ log 3.4 บวกกับ log 10 กำลังลบ 4 จะได้ log ของ 3.4 ก็คือ 0.53 log ของ 10 กำลังลบ 4 ก็คือลบ 4 จัดการในวงเล็บให้เสร็จนะครับ 0.53 ลบกับ 4 จะได้ลบ 3.47 เจอกับลบด้านนอกก็จะกลายเป็น 3.47 ดังนั้น pH ของสารละลายดังกล่าวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 3.47 นั่นเองครับหลักการเดิมเลยนะครับ ถ้าหากเป็นกรดอ่อนให้เอาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนจากการแตกตัวของกรดอ่อนมาหาค่า pH ก็ได้เป็น pH ของสารละลายบัฟเฟอร์เลย แต่อย่าลืมว่าไอออนตัวนี้ไอออนของเกลือตัวนี้ฟลูออไรด์ไอออนเนี้ยมันยังมาจากการละลายของเกลือนี้นะครับ KF ดังนั้นมันจะเริ่มต้นมันจะไม่ใช่ศูนย์เริ่มต้นมันมีอยู่แล้วเนาะนักเรียนลองทำข้ออื่นๆดูครับ ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 3เนี่ยมันไม่ใช่กรดละมันเป็นเบส เบสตัวนี้แสดงว่าเมื่อแตกตัวจะทั้งให้ OH ลบ แตกตัวให้ OH ลบ แสดงว่าเวลาแปลงค่าไปเป็น pH ก็ต้องแปลงไปเป็น POH ก่อน แล้วค่อยแปลงไปเป็น pH นะครับ ลองฝึกทำดูฮะมาดูข้อ 4 ครับ อย่างข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 เนี่ยเขาบอกความเข้มข้นของกรดกับของเบสกับเกลือที่อยู่ในสารละลายให้อยู่แล้ว แต่นี้เขาไม่ได้บอกมาโดยตรงครับ ข้อ 4 เนี่ยเขาบอกว่า บีกเกอร์ของเขาเนี่ยเกิดจากการผสมระหว่างกรดไนตรัส ที่เข้มข้น 0.2 0.5 โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ปริมาตร 300 ลูกบาศก์เซนติเมตร กับโพแทสเซียมไนไตรต์นะฮะ เกลือตัวนี้เข้มข้น 0.2 โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ปริมาตร 200 ลูกบาศก์เซนติเมตร เมื่อนำสองตัวนี้มาผสมกัน แสดงว่าสารละลายนี้มีปริมาตรใหม่เกิดขึ้นก็คือปริมาตร 500 ลูกบาศก์เซนติเมตร ถูกไหมครับ นี่คือปริมาตรใหม่ หากสารทั้งสองนี้อยู่ในปริมาตร 500 ลูกบาศก์เซนติเมตร แสดงว่าความเข้มข้นของสารทั้งสองนี้จะต้องเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อันดับแรกคือเราต้องหาความเข้มข้นใหม่นะครับ ความเข้มข้นใหม่ของกรดไนตรัสตัวนี้ก่อน ว่าเป็นเท่าไหร่ ซึ่งหาได้โดยใช้ C1 V1 เท่ากับ C2 V2 ก็ได้ฮะที่เราคุ้นเคย ความเข้มข้นเริ่มต้นก็คือ 0.5 โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ปริมาตรเริ่มต้นก็คือ 300 ลูกบาศก์เซนติเมตร เราอยากได้ความเข้มข้นใหม่ ปริมาตรใหม่เท่าไหร่ครับก็คือ 500 ก็จะได้ C2 ออกมา จากนั้นเราก็มาหาความเข้มข้นใหม่ของกรดของเกลือไนไตรต์ตัวนี้นะครับก็คือ C1 V1 เท่ากับ C2 V2 ความเข้มข้นแรกก่อนนำมาผสมกันก็คือ 0.2 โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ปริมาตร 200 ลูกบาศก์เซนติเมตร ความเข้มข้นใหม่เท่าไหร่ไม่รู้ ปริมาตรใหม่ก็คือ 500 ลูกบาศก์เซนติเมตร จะได้ความเข้มข้นใหม่ของโพแทสเซียมไนไตรต์ออกมา จากนั้นนำความเข้มข้นใหม่เหล่านี้นะครับ ไปคิดหาค่า pH โดยใช้หลักการเดิม อันนี้ครูไกด์ให้นะฮะใช้หลักการเดิม ข้อ5ครับข้อ 5 เป็นข้อสอบ PAT ปี 52 ครับ ข้อ 5 เขาบอกว่าไฮโดรไซยานิกเป็นกรดอ่อนมีค่า Ka 5คูณ10กำลังลบ10 สารละลายนี้ HCN เนี่ย 0.05 โมลในน้ำ 500 มิลลิลิตร จะมีการแตกตัวดังสมการนี่เขาก็เว่นเวอร์มาให้นะ ในขณะที่กำลังเกิดสมดุล เติมเกลือตรงนี้ลงไปเท่านี้ จะได้สารละลาย pH เท่าใด นั่นเองครับ เขาบอกว่าในบีกเกอร์เนี่ยมี HCN ที่อยู่ในสภาวะสมดุล ก็คือ HCN ตั้งเฉยๆของมัน มันก็เกิดสมดุลของมันอยู่แล้วในการแตกตัว คราวนี้เราเติม KCN ลงไปฮะ ทำให้สารละลายนี้มันก็ประกอบด้วยกรดอ่อน กับเกลือของกรดอ่อน เวลาคิดค่า pH ก็คิดค่า pH ของบัฟเฟอร์ของสารละลายบัฟเฟอร์ได้เลยครับ เมื่อมันเป็นกรดอ่อนก็คิดค่า pH จากการแตกตัวของกรดอ่อน ใช่ไหมครับ นักเรียนก็ต้องไปหาก่อนว่าความเข้มข้นมันเท่าไหร่ เขาไกด์มาให้หมดละ ในน้ำสารละลายนี้ก็คือ 500 มิลลิลิตรก็คือ 500 ลูกบาศก์เซนติเมตร ความเข้มข้นเท่าไหร่ เกลือที่ใส่มา จะมีความเข้มข้นเท่าไหร่ เมื่ออยู่ในน้ำ 500 ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็ใช้หลักการเดิมนะครับในการคิด ถ้าทำได้แสดงว่านักเรียนที่จะสามารถที่จับ concept ในเรื่องของการหาค่า pH ได้ทั้งหมดแล้วนะครับ